โหระพา เป็นทั้งผักและสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม สรรพคุณป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยบำรุงเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล เป็นผักที่ควรปลูกไว้ประจำบ้าน ปลูกง่าย โดยเริ่มที่ตัดขวดน้ำดื่ม เหลือใช้ให้เป็นสองส่วนแบบนี้นะครับ เวลาซื้อใบโหระพามาทำกับข้าว ก็แอบตัดส่วนยอดของมันมาทักสี่ห้ายอดแบบนี้ แล้วรูดใบออกให้เหลือแต่ใบที่ส่วนยอด ตัดส่วนปลายเฉียงเฉียงเพื่อเพิ่มพื้นที่การงอกราก จัดเรียงให้ส่วนปลายเท่ากัน แล้วใส่เข้าไปในขวดน้ำส่วนปากขวดแบบนี้นะครับ แล้วใช้วัสดุอะไรก็ได้มาพันไว้หน่อย กันไม่ให้มันรูดลงไปทั้งใบ เอาชิ้นส่วนส่วนก้นขวดมาเติมน้ำสะอาดลงไป แล้วลองประกอบเข้ากัน เอาละ ใช้ได้ ถอดส่วนบนออกมาก่อนครับ นี่คือเคล็ดลับให้ยอดใบโหระพาที่เราชำไว้ดูสดชื่น ไม่เหี่ยวเฉา คือเติมเครื่องดื่มชูกำลังลงไปหน่อยหนึ่ง อย่ามากนะ แล้วก็ประกอบเข้ากันที่เดิม ใช้พลาสติกดำหรือกระดาษทึบแสงมาหุ้มไว้ ป้องกันแสงที่จะทำให้น้ำเกิดตะไคร่ขุ่นข้น ตั้งไว้ในที่ร่ม สิบกว่าวันผ่านไปไวเหมือนโกหก อันนี้ผมชำไว้ก่อนแล้ว แอนแอนแอน เห็นรากไหมครับ แบบนี้รอดแน่นอน มีโหระพาเป็นของตัวเองแน่นอนแล้ว มา เอากระถางใส่ดินมา ชำมันไว้ก่อนเพื่อให้รากและต้นแข็งแรง แล้วค่อยย้ายลงกระถางใหญ่ หรือปลูกในเข่งก็ว่ากันไป ง่ายไหมล่ะครับ ปลูกกันไว้นะ มีประโยชน์เยอะ วันนี้ลาทีไม่ใช่ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ